ผู้ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 20 กันยายน 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมหรือโกอานนะครับ วลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบเซนนะครับ วลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบเซนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นข้อที่ 20 นะครับ ต่อจากข้อที่ 19 ที่อ่านไปครั้งที่แล้วนะครับ วันละ 5 ข้อ 5 ข้อนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ขอเริ่มตั้งแต่ข้อ 97 นะครับ ข้อ 97 ชื่อว่าแม้ไร้สรรพสิ่ง แม้ไร้สรรพสิ่งแต่ก็ต้องช่วยเวไนยสัตว์ แม้ไร้สรรพสิ่งแต่ก็ต้องช่วยเวไนยสัตว์นะครับ ผู้ที่มีจิตสว่างไสว หรือผู้บรรลุธรรมชั้นเลิศนั้น แม้จิตจะเห็นแจ้งว่าสรรพสิ่งไร้สภาวะ และไร้ลักษณะ แห่งความเป็นตัวตนบุคคลสัตว์ ชีวิต แต่ผู้นั้นก็ยังการุณต่อเวไนยสัตว์ตามสมมุติ อีกทั้งยังมีญาณทัศนะต่อเวไนยสัตว์ว่าเป็นผู้ตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ทั้งปวง จึงมีความมุ่งมั่นที่จะขนเวไนยสัตว์ออกจากกองทุกข์ ตลอดถึงต้องมีจิตที่จะช่วยเวไนยสัตว์ตามสมมุติ ด้วยมรรควิธีต่างๆ108 ประการนะครับ นี่คือข้อที่ 97 แม้ไร้สรรพสิ่ง แต่ก็ต้องช่วยเวไนยสัตว์นะครับ ต่อไปข้อ 98 ผู้คน เพียงน้อยนิดที่รับคำสอนแบบเซน ผู้คนเพียงน้อยนิดที่รับคำสอนแบบเซนนะครับเป็นตอนที่หนึ่ง เวไนยสัตว์คือสัตว์โลกและมนุษย์ทั้งหลาย แม้ว่าอาจมีเพียงน้อยนิด ที่จะรับคำสอนของพุทธ ศาสนานิกาย ฉับพลัน หรือพุทธศาสนานิกายเซนได้ สำหรับผู้ที่ยึดติดในคำสอนแบบค่อยเป็นค่อยไป ที่สมมุติเรียกว่านิกายเชื่องช้า ซึ่งแพร่หลายอยู่ในนิกายเถรวาททั่วโลกนั้น เนื่องจากทิฏฐิหรือความเห็นที่ไม่ถูกต้องเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ซึ่งเป็นความเห็นที่มีความแตกต่างจากนิกายเซน ซึ่งเป็นความเห็นที่แตกต่างจากพุทธศาสนานิกายเซน คือผู้ที่อยู่ในสำนักฉับพลันนั้น ก็ไม่ควรถ่ายทอดหลักธรรมอันนี้ไปให้แก่พวกมิจฉาทิฏฐิ นั่นเป็นเพราะนอกเหนือจากไม่เป็นผลดีใดๆแล้ว อาจจะกลายเป็นผลร้ายแก่ชาวพุทธเซนผู้ถ่ายทอดอีกด้วยนะครับ นี่คือ ผู้คนเพียงน้อยนิดที่รับคำสอนแบบเซนนะครับ ต่อไปข้อที่ 99 นะครับ ข้อที่ 99 ชื่อว่า ผู้คนเพียงน้อยนิดที่จะรับคำสอนแบบเซนตอนที่2นะครับ สำหรับผู้ที่มีความมืดบอด หรืออวิชชา หรือผู้ที่มีปัญญามืดบอดนั้น นอกเหนือจากไม่อาจเข้าใจคำสอนของเซนแล้ว พวกเขาอาจจะกล่าวไล่ป้ายสีแก่คำสอนแนวทางฉับพลันแบบเซน หรือแนวทางคำสอนที่สืบทอดและถ่ายทอดมาจากพระพุทธเจ้าก็เป็นได้ ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ พวกเขาก็จะเป็นผู้ทำลายเมล็ดพืชแห่งความเป็นพุทธะ ซึ่งมีอยู่ในพวกเขาให้เหือดแห้งหรือเป็นหมันไป อีกทั้งจิตของพวกเขาก็จะจมดิ่งอยู่กับความมืดบอด เป็นเวลา อันยาวนานนับพันนับหมื่นปีทีเดียวนะครับ นี่คือข้อที่ 99 ผู้คนเพียงน้อยนิด ที่รับคำสอนแบบเซน ตอนที่2นะครับ ต่อไปข้อที่100มุ่งชี้ให้เห็น ข้อที่100นะครับ ข้อที่100ชื่อหัวข้อที่100ก็คือ มุ่งชี้ให้เห็นแจ้งจิตเดิมแท้ของตนเท่านั้น มุ่งชี้ให้เห็นแจ้งจิตเดิมแท้ของตนเท่านั้นข้อที่100นะครับ ผู้ที่เห็นแจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต และผู้ที่พบว่าพุทธภาวะ มีประจำในเวไนยสัตว์ ตลอดถึงผู้บัญญัติคำสอนต่างๆในสำนักนิกายเซน อาจเปรียบได้กับดวงอาทิตย์ ซึ่งกำลังแผดจ้าอยู่ณกึ่งกลางนภาอากาศ บุคคลดังกล่าวนี้ย่อมไม่มุ่งสอนอะไร นอกจากมุ่งชี้ทางสว่างไสวแก่เวไนยสัตว์ เพื่อให้เวไนยสัตว์บังเกิดจิตลุกโพลง หรือจิตโพล่ง ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่ง ว่าไร้สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่ง นั่นก็หมายความว่ามุ่งชี้ให้เห็นแจ้งจิตเดิมแท้ ของตนอย่างเดียว เท่านั้น นะครับ นี่คือข้อที่100นะครับ ผู้มุ่งชี้ให้เห็นแจ้งจิตเดิมแท้ของตนเท่านั้นนะครับ ต่อไปข้อ สุดท้ายสำหรับวันนี้คือที่5หรือข้อที่101นะครับ ข้อที่101ชื่อว่าเพื่อทำลายไถ่ถอนผู้ที่หลงผิด เพื่อทำลายไถ่ถอนผู้ที่หลงผิดนะครับ การที่อริยบุคคล อุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ หรือ การที่อริย สงฆ์อุบัติขึ้น บนโลกใบนี้ ก็ด้วยวัตถุประสงค์ประการเดียว คือเพื่อทำลายไถ่ถอนผู้ที่หลงผิด คือหลงคิดว่ามีสภาวะแห่งมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย หรือมีลักษณะเป็นตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิตจริงๆ จึงต้องปฏิบัติธรรมด้วยการขจัดความ เห็นผิด หรือความหลงผิดคือกิเลสร้ายสามตัว คือความโลภโกรธหลง ซึ่งพวกเขากล่าวว่าต้องขจัดออกจากจิตให้ได้ ด้วยมรรควิธีทางศีลสมาธิและปัญญา อีกทั้งพวกเขายึดติดอยู่กับคัมภีร์และคำสอน ที่ถ่ายทอดหรือสืบทอดกันมาอย่างผิดๆหากพวกเขาละทิ้งหลักธรรมคำสอนผิดๆที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิพวกเขาก็จะได้ชื่อว่าคืออริยบุคคล คนหนึ่ง นี่คือข้อที่101นะครับเพื่อทำลายไถ่ถอนผู้ที่หลงผิด เอาละครับผมก็ อ่านมา ครบ5ข้อแล้วนะครับ ขอย้ำในข้อสุดท้ายนะครับข้อ101จะอ่านซ้ำอีกสักรอบนะครับ ดังต่อไปนี้ ข้อที่101เพื่อทำลายไถ่ถอนผู้ที่หลงผิด การที่อริยบุคคลอุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ การที่หรือการที่อริยบุคคล โทษครับหรือการที่อริยสงฆ์ อุบัติขึ้นบนโลกใบนี้นะครับ บรรทัดแรก บอกว่าการที่อริยบุคคลอุบัติขึ้นบนโลกใบนี้บรรทัดที่สองหรือการที่อริยสงฆ์อุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ ก็ด้วยวัตถุประสงค์ประการเดียวคือ เพื่อทำลายไถ่ถอนผู้หลงผิด คือหลงคิดว่ามีสภาวะแห่งมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย หรือมีลักษณะเป็นตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิตจริงๆ จึงต้องปฏิบัติธรรม ด้วยการขจัดความเห็นผิด หรือความหลงผิดคือกิเลสร้ายสามตัว คือความโลภความโกรธความหลง ซึ่งพวกเขากล่าวว่าต้องขจัดออกจากจิตให้ได้ ด้วยมรรควิธีทางศีลสมาธิและปัญญา อีกทั้งพวกเขายึดติดอยู่กับคัมภีร์และคำสอน ที่ถ่ายทอดหรือสืบทอดกันมาอย่างผิดๆหากพวกเขาละทิ้งหลักธรรมคำสอนผิดๆที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ พวกเขาก็จะได้ชื่อว่าคืออริยบุคคล คนหนึ่ง นะครับ นี่คือข้อที่101หรือข้อที่5เป็นข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับชื่อว่าเพื่อทำลายไถ่ถอนผู้ที่หลงผิดนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมาอ่านต่อข้อที่102นะครับ เช่นเดิมนะครับ ท่านที่ฟังแล้ว เกิดข้อสงสัยไม่เข้าใจหรืออยากแสดงทัศนะความคิดความเห็นใดๆก็ตามนะครับติดต่อผมที่หมายเลขโทรศัพท์ 0891260689 นะครับและ 025133279 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ